เมื่อมนุษย์อยากโกงความตาย และเทคโนโลยีจะช่วยเราได้หรือไม่ วันนี้ Storyland จะมาเล่าถึงการโกงความตายของมนุษย์ โดยการแช่แข็งร่างกายหรือสมอง โดยวิธีที่เรียกว่า ไครโอนิก ซึ่งคนเราทั่วๆไปนั้นจะลองแช่แข็งเองได้ไหม และถ้าไม่ได้ เราจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไครโอนิกนั้นคือการแช่แข็งร่างหรือสมองของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ด้วยความหวังว่าวิทยาศาสตร์อันก้าวหน้าในอนาคตนั้นจะช่วยชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้ว ให้ฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ซึ่งเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นโดยมันสมองของศาสตราจารย์โรเบิร์ต เอ็ตทิงเกอร์ นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ผู้ริเริ่มการทดลองแช่แข็งสเปิร์มของกบ สเปิร์มของวัว และสเปิร์มของมนุษย์ จากนั้นจึงได้เริ่มทดลองแช่แข็งตัวอ่อนของหนู แพะ และกระต่าย เพื่อทำการรักษาเซลล์ในร่างกายจนประสบความสำเร็จมาแล้ว และในที่สุดเขาจึงมีความคิดที่ว่าเทคโนโลยีการแช่แข็งนี้ก็น่าจะช่วยรักษาสภาพร่างกายของมนุษย์ที่ตายไปแล้วได้เช่นกัน และมันจึงเป็นที่มาของไครโอนิก หรือเทคโนโลยีแช่แข็งมนุษย์ เพื่อหวังว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะช่วยให้พวกเขาฟื้นคืนชีพอีกครั้งโดยหัวใจหลักของการแช่แข็งนั้นก็เพื่อรักษาเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย เพราะถึงแม้ร่างกายจะหมดลมหายใจไปแล้ว แต่ถ้าหากเซลล์ไม่ได้ถูกทำลาย เราก็อาจจะเรียกสภาวะนี้ได้ว่ายังไม่ได้มีการเสียชีวิตก็เป็นได้ ซึ่งก็คงคล้ายๆกับการแช่แข็งสเปิร์มเพื่อเอาไว้ผสมพันธุ์นั่นเองซึ่งการแช่แข็งร่างกายมนุษย์นั้นจะต้องใช้ก๊าซไนโตรเจนเหลวเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งภายในถังไนโตรเจนเหลวนั้นก็จะมีสารเคมีผสมไกลคอ เช่น เอทิลีนไกลคอ หรือโพรไพลีนไกลคอ หรือไดเมทิลซัลฟอกไซด์ปะปนอยู่ด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เพื่อให้สารเคมีทั้งหมดนั้นทำหน้าที่ต้านการเยือกแข็งที่อาจเกิดขึ้นกับร่างกายของศพที่นำมาแช่แข็ง เพราะถ้าหากความเย็นก่อผลึกน้ำแข็งกับร่างกายที่แช่ จะทำให้เกิดการทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกาย ทำให้เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆได้รับความเสียหาย และโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพให้กับศพนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากขึ้น ซึ่งวิธีการแช่แข็งมนุษย์นั้นจะเริ่มหลังจากที่ผู้ป่วยหยุดหายใจ ร่างจะถูกนำไปแช่ไว้ในถังไนโตรเจนเหลว ในลักษณะคว่ำศีรษะลงเพื่อปกป้องศีรษะจากอันตราย ในกรณีที่เกิดการรั่วของไนโตรเจน เพราะสมองของเรานั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็จะทำการแช่ร่างมนุษย์ไว้อย่างนั้น เพื่อให้ความเย็นของสารเคมีนั้นหล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกาย ให้คงสภาพการมีชีวิตอยู่ก็เหมือนหยุดสภาพของเซลล์เอาไว้ และคงไว้อย่างนั้น โดยอุณหภูมิในการแช่แข็งนั้นจะอยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส และร่างนั้นก็จะรอให้เทคโนโลยีในอนาคต สามารถฟื้นคืนชีพ และรักษาอาการป่วยได้ ซึ่งจะมีทีมจากบริษัทที่ให้บริการ เตรียมพร้อม และรอสแตนบาย เพื่อจะนำศพเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งได้อย่างเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเช่นกัน เอาละค่ะ และหลังจากที่ศพโดนแช่แข็งไว้แล้ว คำถามถัดมาก็คือ จะมีโอกาสที่สามารถฟื้นคืนชีพศพศพนั้นได้ไหม หรือได้ผลจริงไหม ณ ตอนนี้ยังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัด เนื่องจากการประเมินเวลาการละลายของร่าง ที่ถูกแช่ด้วยอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียสนั้น ค่อนข้างมีความคลาดเคลื่อนอยู่มาก และยังคงตอบไม่ได้ว่าจะสามารถชุบชีวิตได้ไหม เพราะเหตุผลหลักที่เราจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นั้น ก็คือเซลล์สมองของร่างนั้นๆ ว่ายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะถ้าหากแกนสมองตายไปแล้ว ก็จะไม่มีทางชุบชีวิตขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการแช่แข็งมนุษย์เพื่อรอคอยให้เทคโนโลยีในอนาคตนั้น ช่วยให้พวกเขาฟื้นคืนชีพนั้นมีอยู่จริง และสนนราคาอยู่ที่ สองแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ เจ็ด ล้านบาท โดยปัจจุบันมีศพที่ถูกเก็บรักษาด้วยวิธีนี้ ราวๆ หนึ่งพัน รายทั่วโลก และหนึ่งในนั้นก็คือเด็กหญิงเมธารีน หรือน้องอาย เด็กหญิงชาวไทยวัยสองขวบ ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งสมองชนิดร้ายแรงเมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งทำให้พ่อและแม่ของเธอนั้น ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ ได้ตัดสินใจใช้บริการแช่แข็งสมอง และเซลล์บางส่วนของลูกสาวเอาไว้ที่บริษัทอัลคอร์ ในประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อรอวันในอนาคตที่วิทยาการใหม่ๆ จะก้าวหน้าพอที่จะทำให้ลูกน้อยของพวกเขานั้นฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง และนี่ก็คือทั้งหมดของการแช่แข็งศพหรือสมองของมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อหวังว่าในอนาคตจะได้ฟื้นกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง อย่างไรก็ดี ยังไม่มีการรับประกันว่าเราจะสามารถฟื้นคืนมาได้จริงไหม แต่มันก็คือความหวังของมนุษย์ที่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ให้ได้อย่างยาวนานที่สุดนั่นเองขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า